แซ่บหลายเลยจ้า บายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง กินแกงไก่นะสุบัวเด้อจ้าวันนี้สุบัวก็สิกินแกงไก่ใส่หน่อไม้เด้อจ้า แซ่บๆจ้าพี่น้อง แล้วพอสิตักใส่ก็จะกินเลยเนาะ มากินหลายจ้า เกือบหกพี่น้องเลย ตักกับข้าวจังได้เกือบให้หกเนาะจ้า <laughs> มือสั่น สงสัยหิวแห้ง โอเคพี่น้องสมมติว่าจะเทเลยเนาะเพราะว่าเนี่ยมันกำลังจะอันนั้นแหละ น่ากินหลายเด้อ
Wow.
เด้อพี่น้องกินน้ำสบัวนี่เนาะแกงไก่ใส่หน่อไม้ แซ่บพี่น้องน่ากินมาวันนี้กิน
Wow.
มีอย่างเดียวเนาะพี่น้องวันนี้ก็มีอย่างเดียว แซ่บๆน้ำสบัวเด้อจ้าพี่น้อง แกงไก่จ้าแกงไก่ใส่หน่อไม้ แบบ คล้ายๆอยู่ลาวเนาะอยู่ลาวแกงไก่แต่ว่าบ่ได้ใส่กะทิเนาะอันนี้ เขาเจ้าใส่กะทิพี่น้อง อืม แซ่บหลายเลยจ้า แซ่บจ้า มันก็จะออกเผ็ดๆหวานๆนิดหนึ่งเนาะทุกคนเพราะว่า เขาเจ้าใส่กะทินะ อืมพี่น้อง ไก่ หก อืม แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง อืม มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า คักหลายพี่น้องเอ้ย มันออกเผ็ดๆแล้วได้บัดนี้ <laughs> แกงหน่อไม้ใส่ไก่เด้อพี่น้อง เผ็ดแซ่บๆ อืม สบัวก็จะรีบกินเนาะพี่น้องเพราะว่าต้องไปเฮ็ดงาน รีบกินรีบไปเฮ็ดพี่น้องงานสบัวยังบ่ทันได้แล้ว อืม พี่น้อง คักอีหลีพี่น้องเลย มันเริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องอะ เผ็ดคักพี่น้อง แต่แซ่บ ไก่บ้านเนาะคือสิแซ่บแต่อันนี้มันเป็นไก่พันธุ์เนาะพี่น้อง แต่ก็แซ่บคือกันอยู่ก็แซ่บอยู่เนาะทุกคนแต่ว่า มันจะมันจะบ่ได้รสชาติส่ำไก่บ้านเราหั้นนะ อืม ถ้าเป็นไก่บ้านมันจะออกกลิ่นหอมๆกว่านี้เนาะทุกคนเนี่ยอืมอันนี้เป็นไก่พันธุ์เนาะ แต่ก็แซ่บอยู่ อืม อืม คักหลาย อืมข้าวหก คักๆค่ะ โอเคเนาะจ้ะพี่น้องสว่างกินแล้วเนาะก็อิ่มแล้วเนาะพี่น้อง ก็คือ แกงไก่ใส่หน่อไม้เนาะพี่น้องเผ็ดแซ่บเนาะพี่น้องเผ็ด เอ่อเผ็ดแซ่บพี่น้องอืมถ้าเป็นไก่บ้านนี่จะหอมจะแซ่บกว่านี้อีกเนาะแต่อันนี้ก็แซ่บอยู่พี่น้องโอเคเนาะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้องสบัวก็จะหยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะทุกคน สบัวก็ฝากทุกคนเนาะกด ไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปสบัวต่อๆไปเนาะทุกคนว่าสบัวสิมีคลิปคลิปอิหยังมานำเสนอทุกคนนั่นเองเนาะทุกคนเนาะโอเคคลิปนี้ก็จะลาไปก่อนเด้อสบายดีสวัสดีพบกันคลิปใหม่พี่น้องบ๊ายบาย